วิธีภาวนา ถ้าเราไม่ชำนาญ เราพยายามนับ นับลมหายใจเข้าหายใจออก นับ ให้มันมั่นคงนะใจมั่นคงก่อน เดี๋ยวใจมันมั่นคงเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหลังปวดเอวมันจะหายไปเอง ความง่วงเหงาหอนอนก็เหมือนกันนะ จิตมันจะสว่างแล้วถ้าเราภาวนา นิ่งๆนานๆหายใจมั่นคง ในจิตมันอยู่ที่เดียวจุดเดียวนะ พยายามฝึกนะฝึกให้ชำนิชำนาญ เราก็จะได้พักจิตนะพักจิตพักใจ ใจมั่นคงใจเข้มแข็ง ใจมีพลัง สังเกตเรานั่งภาวนาไม่ง่วงเหงาหอนอน สติมั่นคงใจนิ่ง จิตมันนิ่งมันมั่นมันคงมันก็เราปักหลัก ปักหลักที่ให้มันมั่น จิตมันมั่นใจมั่นนะ จิตใจมั่นเนี่ยนะ คงแล้วก็มันจะเกิดปิติสุข ใจมันจะว่างใจจะเบา ใจเข้มแข็งมั่นคงความทุกข์ก็หายไป ความทุกข์ความอ่อนล้าอ่อนไหวอ่อนแอ ความง่วงเหงาหอนนอนเจ็บปวดตรงนั้นเจ็บตรงนี้มันจะหายไปเอง ที่มันเป็นสมาธิมันจะเป็นอย่างนั้นนะ ลืมตาหรือหลับตาหลับตาลืมตาก็เหมือนเหมือนกันนะ รักษาจิตให้มันนิ่งไว้ก่อน คุมควบคุมจิตให้มันนิ่ง ถ้าเราทำจิตให้มันนิ่งสักชั่วโมงหนึ่ง เราจะได้รับการพักผ่อนที่ดี ใจเข้มแข็งใจมีพลัง นะเรา ออกจากสมาธิภาวนา นะก็จะแผ่เมตตาบุญ แผ่เมตตาบุญบุญก็จะสำเร็จได้ไวขึ้น ใจมันดีใจผ่องใสละ เป็นภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนา นี่คือการภาวนานะมันทำ ทำจนชำนิชำนาญทำวันละเล็กละน้อยแต่เราเป็นฆราวาส ศรัทธาอยู่สาธุชน อยู่ทางบ้านเราก็พยายามภาวนาห้านาทีสิบนาที ถ้ามาวัดมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะมีเวลามากขึ้น แล้วก็ประมันภาวนาเดินเดินยืนนั่งนอน ทำการงานทำหน้าที่อะไรเรามีสติพุทโธ สติตามรู้จนจิตมันสงบมั่นคง ศีลสมาธิปัญญา ศีลนี่เราดีกันทุกคนนะ มาปฏิบัติธรรมมันมีศีลทุกคนนะ นี่เราเจริญสมาธิให้มันเกิดขึ้นใจมั่นคงเข้มแข็ง ให้มีพลัง ใจมั่นคงแล้วมันเจริญสติมันมั่นคงแล้ว นะมันก็จะเกิดเจริญภาวนานะ นะภาวนา ปัญญาภาวนาปัญญา นะเจริญภาวนาปัญญาเกิดปัญญาปัญญาศีลสติปัญญา ความรอบรู้ความรู้ความเข้าใจความเป็นเหตุเป็นผลเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรนี่ นะรู้ พุทโธแปลว่าตัวรู้นะ ถ้าเราคลายตัวจากสมาธิภาวนามาแล้วแต่การภาวนาเราต้องพักจิตก่อน ถ้าเรานั่งสติกรรมฐานภาวนาเนี่ยเราต้องการความสงบ ยังไม่ต้องการความคิด คิดให้มันหยุดก่อน ฉะนี้ถ้ามันหยุดความคิดเราได้มันคงละ เดี๋ยวเราแผ่เมตตาเจริญภาวนานะแผ่เมตตาแล้วก็ ออกจากสมาธิภาวนาไปแล้วก็เออนะ เราทำอะไรพิจารณาทำอะไรมันก็จะสมองมันก็จะโล่ง สมองมันโล่งมันโปร่งมันเบามันคิดอะไรได้ฉับไวขึ้น เห็นนะเขาเรียกปัญญาเกิดปัญญา เมื่อสมองมันว่างมันโปร่งมันเบาใจไม่ทุกข์ ใจไม่ทุกข์ใจไม่เป็นทุกข์ใจไม่หวั่นไหวใจมั่นคงละ นะเขาเรียกเจริญวิปัสสนาเกิดความรู้ รู้แจ้ง รู้แจ้งเห็นจริงเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็น กรรมเห็นเวรเห็นโชคดีดวงดี เห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอารมณ์ต่างๆหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆนะ อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาไม่ควรยึดมั่นถือมั่นรู้ละเลิกปล่อยวางอะไร ปัญญามันก็จะตัวเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นโดยอำนาจของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยศีลสมาธิเราดีหรือยัง ฉะนั้นขั้นตอนสมาธินี้เราพยายามฝึกนะอย่าให้ใจฟุ้งซ่านรักษาใจรักษาจิต อย่างน้อยที่สุดก็เป็นเพื่อสุขภาพจิตของเรา คนที่ภาวนาดีความจำดีนะ ความจำดี ใจมั่นคง นะเป็นคนเข้มแข็ง ไม่อ่อนแอ จะเป็นคนเข้มแข็งความอดทนสูง จิตมันสว่าง ใจสว่างแล้วมันขยันนะ จิตผ่องใสในใจมันขยันใจมันไม่มัวมองไม่มองมัวเนี่ย มันจะคนขยัน จิตที่มัน ล้ามัน มันมัวมันมองมันอ่อนมันล้าเนี่ย มืดมนนะมันทำให้เกิดความเกลียดค้านเบื่อหน่าย เกียจค้านเบื่อหน่าย เกิดความเซ็งเกิดความเศร้าสร้อยเสียใจเนี่ย จิตไม่มีพลัง ถ้าจิตเรามีพลังอากาศอารมณ์อย่างนั้นมันก็หายไปหมดนะ นะแล้วก็ทำให้เราเป็นคนมีสุขภาพจิตที่ดี อย่างน้อยก็ให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีไม่มีความทุกข์ใจเป็นทุกข์น้อยทุกข์ก็ทุกข์น้อย มีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไรก็ตัดใจได้ง่าย ใจบอกว่าเออไม่ต้องคิดนะไม่ต้องทุกข์นะมันก็จะ หายไป ตัดใจได้แต่ว่าถ้าเราไม่มีพลัง ใจไม่มีพลังเออไม่ให้มันทุกข์ ไม่คิดมันก็ยังคิดอยู่ นะไม่ทุกข์ก็ทุกข์อยู่เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้แหละ ไม่ชอบใจไม่พอใจอะไรก็ ย้ำ อารมณ์มันช้ำ ย้ำคิดย้ำทำย้ำอะไรที่มัน ไม่ก้าวไปข้างหน้านะ นะคนที่ตกหลุมตกบ่อเนี่ยมันนะ ติดลมนะอยู่อย่างนั้นนะ มันไม่ไปข้างหน้าไม่ได้ ไม่ก้าวพ้นนั่นนะเออไม่ก้าวพ้นความทุกข์ นะไม่ก้าวพ้นความอ่อนแอนะไม่ก้าวพ้นความ นะ เศร้าโศกเสียใจ นะ พลังจิตพลังภาวนาเรายังไม่ถึงนะไม่เข้มแข็งไม่มีพลัง นะคนมีพลังมันก็จะเกิดความมั่นคงเข้มแข็ง เราไปอยู่กับคนที่เขามีพลังอยู่กับคนที่มีความเข้มแข็งเราก็เข้มแข็งไปด้วย นะนะ ถ้าอยู่กับคนอ่อนแอ อยู่กับคนมีทุกข์ อยู่กับคนมีทุกข์เราก็ทุกข์มากไปด้วย อยู่กับคนอ่อนแอเราก็อ่อนแอไปด้วยอยู่กับคนที่มีทุกข์วุ่นวาย มีแต่ปัญหา มีแต่ความทุกข์ บ่นแต่ความทุกข์ให้เราฟังทุกวันทุกวันอย่างนี้นะ เราไม่ทุกข์เราก็จะทุกข์ไปด้วยนะเพราะเราไม่มีพลัง แต่ถ้าเรามีพลังเราก็ไม่ต้องทุกข์ เราละเลิกปล่อยวางเสีย ทุกพักเดียวทุกนิดเดียว ทุกวันเดียวทุกนาทีเดียวทุกชั่วโมงเดียวก็หายไปเสีย อืมนะเรามีพลังเป็นอย่างนั้นนะ ฉะนั้นภาวนาจึงว่ามีอานิสงส์มาก นะเราเปรียบเหมือนศาสนาเราก็ต้องมี แก่นนะเนาะใจเป็นแก่นนะ แก่นของใจนะถ้าใจเราไม่ทุกข์มาก ไม่ค่อยทุกข์ทำอะไรมันก็จะดีนะ ใจมันดีแล้วมันทำอะไรมันจะดีไปหมดนะ นะก็เกิดตัวปัญญาทำอะไรให้มันเกิด จัดระบบระเบียบ จัดความดีงาม แล้วก็ไม่ต้องเป็นทุกข์นะทำแล้วก็จบแล้วสิ้นแล้ว ดีแล้วก็พอละ นะ พอใจนะมันเกิดความพอใจละทำดีที่สุดนะ นะพอใจเราละหน้าที่การงานชีวิต อะไรสุดความสามารถนะมันสุดความสามารถของเรา นะความสามารถของแต่ละคนก็แตกต่างกันนะ สติปัญญาความรู้ความอดทนความรู้ความสามารถก็แตกต่างกัน แต่มันก็จะมีความพอดีพอใจของแต่ละคน ที่เรามีความสามารถตั้งใจทำทำให้ถึงที่สุดให้ดีที่สุด ก็ศึกษาเราเรียน วิชาความรู้ นะฝึกฝนอบรมเอา ทั้งทางโลกและทางธรรม การภาวนาก็เหมือนกันนะภาวนาก็เหมือนกันเราก็มันมันทำอ่ะ อยู่ที่ไหนเราก็ทำจนทำจนชำนิชำนาญ ถ้าเราทำชำนิชำนาญเราทำงานเราก็ภาวนาได้เดินไปเนี่ย พระก็บิณฑบาตก็เดินพุทโธไปด้วยเดินภาวนามันก็ไม่ต้องเสียเวลา ถ้าเราเดินไม่มีสติมันก็ไม่ มันก็ไม่เกิดพลังจิตนะแต่เราเดิน พระเขาบิณฑบาตเขาก็เดินสติพุทโธไปด้วยเออเดินซ้ายพุทขวาโธไปด้วย เขาเรียกว่าสำรวมสำรวมสติ นะเราทำงานก็เหมือนกันเราเป็นชาวบ้านก็เหมือนกันฆราวาสเราเดินไปไหนทำงานเราก็มีสติพุทโธไปด้วย เดินดูยามเดินอยู่เห็นเดินไปทำงานเดินไปทำ จงกรมเดินไปนู่นไปนี่นะเดินสติพุทโธไปด้วย ใจเราก็จะมีพลังไปด้วยเดี๋ยวมันก็จะเกิดปิติสุข จิตเราถ้าไปจ้องนานๆก็เรียกว่ากสิณนะนะมันจ้องนานๆอยู่กับความสงบนั้นมันจะมั่นคง พอใจมันมั่นคงแล้วก็มันก็จะสว่างสว่างสมองมันจะโล่งมันก็คิดอะไรได้ไวขึ้น รอบรู้รอบขอบรอบด้านเขาว่าสติปัญญา สติพุทโธสติปัญญา ทำบ่อยๆทำนิ่งๆทำมาใจนิ่งบางทีมันก็ต้องใช้เวลา พระพระก็ถึงจะมีการธุดงค์ ธุดงค์คือภาวนาและขันกองขันเกลา ฝึกฝนร่างกายและจิตใจ ฝึกร่างกาย หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนฝึกความอดทนแล้วก็ภาวนาไปด้วย ไม่ใช่ฝึกแต่กายนะต้องฝึกใจไปด้วยเอง มันเดิน นั่งคนเดียวความกลัวมันเราก็พุทโธนะถ้ากลัวขึ้นมันก็พุทโธแหละ หนาวก็พุทโธร้อนก็พุทโธนอนมันจะดีพุทโธไปด้วยนั่นนะ จิตมันจะตื่นไงตื่นอยู่กับพุทโธ นะเดี๋ยวเดินพุทโธไปด้วย ความ เหนื่อยล้าเหนื่อยเพลียมันก็จะหายไปความกลัวมันก็จะหายไป นะความหิวความโหยมันดีมันก็หายไปด้วยนะใจเราเป็นพุทโธอิ่ม ถ้าจิตเราอยู่ในองค์สมาธิองค์ภาวนามันก็จะอิ่มปิติสุขไง เกิดปิติสุขคนมาบวชปฏิบัติธรรมเนาะ อยู่ในวันสองวันก็หิวนะไม่คุ้นไม่เคยนะ พอเราภาวนาไปแล้วนะ นานเข้านานความหิวมันก็ไม่ค่อยจะหิวละ นะกินข้าวมื้อเดียวสองมื้อมันก็ไม่จะหิวนะจิตมันอิ่มอยู่กับ สมาธินะอยู่กับจิต มันมั่นคงอยู่ในอารมณ์เดียว แต่ถ้าเราฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่ปรุงแต่ง กังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะเสียพลังจิตมากมันก็จะหิว หิวโหยคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปตลอด คนมาปฏิบัติธรรมภาวนามันก็จะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ใจมันมั่นคงนะ ใจมั่นคงพุทโธ พุทโธเนาะมั่นคงเข้มแข็งภาวนาฝึกฝนอบรม พระปฏิพระมาปฏิบัติธรรมก็บวชปฏิบัติธรรมก็เลยมีการธุดงค กรรมฐานธุดงคภาวนาอืม อดข้าวอดน้ำอดหลับอดนอนวันสามสองสามวันสามสี่วันห้าวันอะไรนี่ บางทีก็เป็นอาทิตย์ให้เป็นมั่นคง ทดสอบพลังจิตเราว่าเรามีมั่นคงไหมเข้มแข็งหรือยังมีพลังหรือยัง แล้วใจเรามั่นคงเรามีเข้มแข็งมีพลังแล้วเวลามันเกิดปัญหา เจออุปสรรคเจอปัญหาเจอความทุกข์เราจะอดทนได้ คนไม่อดทนไม่ได้ไงอ่อนไหวอดทนไม่ได้เกิดปัญหาท้อแท้ท้อถอย เบื่อหน่ายบางคนฆ่าตัวตาย หนีความทุกข์ หนีปัญหา ก็เพราะเราไม่ได้ฝึกภาวนาหรือมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่ มีเจ้ากรรมนายเวรเป็นอุปสรรคมีปัญหาชักจูงเราไปทำความ ทุกข์อ่ะ อย่างที่ว่า คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออก หนีความทุกข์หนีปัญหาสู้กับ ความอ่อนแอไม่ไหวก็ฆ่าตัวตายก็มี ฆ่าได้ทุกคนเนาะไม่ว่าเป็นพระเป็นเณรเป็นชาวบ้าน เป็นทหารตำรวจข้าราชการอะไรต่างๆได้ข่าวข่าวทุกวันฆ่าทุกวัน เป็นตำรวจตำรวจว่าผ่านสงครามมันก็ยังฆ่าตัวตายนะครับเพราะว่าบางทีมันปัญหามันรุมเรา มันแก้ไม่ได้เนาะมันเข้มแข็งแต่ร่างกาย ใจเรานี่มันต้องเห็นโทษเห็นภัยเห็นกันว่าเออ ถ้าเราเจริญภาวนามากขึ้นเห็นโทษเห็นภัยในการเกิดเกิดทุกครั้งเป็นทุกข์ร่ำไป ทำยังไงเราจะพ้นทุกข์ได้คือไปสู่สวรรค์นิพพานได้ ฉะนั้นเราเกิดมาเราจะต้องสร้างบารมี รักษาชีวิตเพื่อสร้างบุญสร้างความดี บุญทำไม่ยาก ให้ทาน ก็ได้บุญนะเสียสละเราก็ได้บุญนะรักษาศีลวันเดียวก็ได้บุญนะศีลก็ไม่ต้องลงทุนอะไร เมื่อเจริญภาวนาจิตใจสงบเราก็ไม่ต้องลงทุนอะไร เป็นภาวนาเป็นบุญสำเร็จในการภาวนาได้บุญทุกวัน เราให้ทานทุกวันก็ได้บุญทุกวันเสียสละทุกวันก็ได้บุญทุกวัน รักษาศีลตั้งตนอยู่ในคุณงามความดีทุกวันเราก็ได้บุญทุกวัน เจริญภาวนาทำจิตใจสงบทุกวันไม่ทุกข์ก็ได้บุญทุกวัน เรารักษาบุญของเรานั่นแหละบุญก็จะทำให้เรามีพัฒนาจิตวิญญาณสูงขึ้น จากคนก็เป็นเทวดาเป็นเทพเป็นเทวดาไปสวรรค์นิพพานตามพระพุทธเจ้า ดีขึ้นยิ่งขึ้นนี่นี่มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ นี่ภาวนาเป็นอย่างนั้นนะปฏิบัติธรรมมันก็ สร้างความดีก็เป็นเรื่องไม่ยากเป็นเรื่องง่าย เราก็จะรักษาชีวิต เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อสร้างบุญบารมี อยู่วันเดียวก็มีค่า อยู่เดือนเดียวก็มีค่าอยู่ปีก็มีค่าอยู่สิบปีสี่สิบปี สามสิบสี่ปีสี่ สี่ห้าสิบปีร้อยปีก็มีค่า มีค่าให้ชีวิตเรามีค่าแห่งบุญ แห่งความสุข เอาบุญติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ แต่เราไม่ได้ทำความดี เราไม่รู้จักบุญไม่รู้จักเป้าหมายชีวิต อยู่ก็มีแต่ความทุกข์หม่นหมองเศร้าสร้อยเสียใจ มีบาปมีกรรมทำบาปทำกรรมทำเวรอะไรเราก็ไม่รู้ว่ามันทำเพื่ออะไร พังเผลอผิดพลาด สร้างบาปสร้างกรรมไป นะมันโดยไม่มีเป้าหมายเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมความชั่วความเดือดร้อนอะไรนี่ ทำแล้วก็เกิดโทษเกิดภัยเกิดทุกข์เกิดกรรมเกิดเวรก็อยู่ก็ขาดทุน อยู่วันเดียวก็ขาดทุนอยู่ ปีก็ขาดทุนอยู่สิบปียี่สิบปีร้อยปีขาดทุนไปทุกวัน ชีวิตถ้าคนเห็นธรรมะมันก็ ไม่เสียเวลากับการที่เราไปใช้ชีวิตมันขาดทุน เราควรใช้ชีวิตให้เกิดบุญ เกิดกำไรกับชีวิตไปสวรรค์นิพพานนั่นก็เป็นคนขยันหมั่นเพียร ทำหน้าที่การงานทั้งทางธรรมและทางโลกเพราะจิตมันผ่องใสแล้ว จิตมันพลังมันมันกับมีดมันคม ใจมั่นคงแล้วมันก็ไม่ต้องทุกข์มันก็เข้มแข็ง มันก็ผจญภัยได้อย่างมั่นใจ นะไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอย มีบารมีไม่ทุกข์ละนั่นเขาเรียกว่าธรรมะมีธรรมะ มีธรรมะบรรลุธรรมะเข้าถึงธรรมะได้เข้มแข็งได้มีพลังได้มีสติปัญญา มีบารมี มีพุทโธอยู่ในใจ มีทานศีลภาวนาคือมีบุญเป็นแก้วสารพัดนึกนะ มันเต็มนะมันก็สำเร็จแล้วนึกแล้วก็สำเร็จทำอะไรก็จะสำเร็จ นะทำอะไรก็สำเร็จบุญมันสำเร็จมันเต็มทานศีลภาวนาทำมากแล้ว นะจิตไม่เศร้าหมองจิตไม่ จิตมันว่างแล้วมันก็จะมีพลังมากแล้วมันก็จะสำเร็จได้ไวขึ้น สำเร็จด้วยบุญบุญญาฤทธิ์ฤทธิ์แห่งบุญธรรมฤทธิ์ฤทธิ์แห่งธรรม บุญที่เราทำทุกวันก็มีฤทธิ์นะ ก็อย่าบุญอย่าฤทธิ์ฤทธิ์แห่งบุญนะเราให้ทานรักษาศีลภาวนา มันจะมีอำนาจเขาเรียกอำนาจบุญอำนาจแห่งบุญกุศล ทำให้เรามีความสุขทำให้เรามีความสำเร็จทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรือง อำนาจแห่งบาปบาปกรรมก็มันนะอำนาจทำบาปมันทำให้เราเกิดความทุกข์เกิดความหายนะเกิดความเดือดร้อน เกิดเศร้าโศกเสียใจ ทุกข์ทรมาน อำนาจของบาปของกรรมมันเป็นอย่างนั้นอำนาจของบุญก็ทำให้เกิดความสุข จะพาเราไปสู่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จ ฉะนั้นเราก็มาในทานรักษาศีลภาวนาบำเพ็ญบารมีให้มากขึ้นยิ่งขึ้น ทุกภพทุกชาติ ทุกภพทุกชาติจนกว่าเราจะได้ ติดตามพระพุทธเจ้าไปถึงพระนิพพานแห่งพระนิพพาน นะเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ใช่กรรมใช้เวรอีกต่อไป เรายังมีกรรมมีเวรอยู่ก็ จงมาสร้างความดีให้มากขึ้นเกิดชาติหน้าเราจะดีกว่านี้ มันจะดีกว่านี้อนาคตมันจะดี ไม่ใช่ในอนาคตแต่ชาตินี้ชาติหน้าด้วย บุญก็คือเป็นอนาคตที่ดีของเราในชาติหน้า การศึกษาการเรียนการทำหน้าที่ทุกวันก็มีอนาคตในชาตินี้วันหน้า ให้ชีวิตมันดีขึ้นมีโชคมีบุญมีดวงอะไรก็ค่อยมันดีขึ้น ค่อยมีความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้ามีดวงดีชาตินี้และชาติหน้าก็คือบุญกุศลคุณงามความดี เจริญภาวนามันจะเกิดความรู้ความเข้าใจทำให้เราไม่ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท โดยเฉพาะโลกของเราปัจจุบันนะมีทุกข์กันทั่วโลก นี่ข่าวฟังเนาะคนมีทุกข์ภัยสงคราม น่าเดือดร้อนวุ่นวายกันหนีทุกข์หนีตาย ภัยแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวก็เปลี่ยนแปลงเพียงหนึ่งนาที ชีวิตคนบางคนหนึ่งนาทีก็เปลี่ยนแปลงหมดมีความสุข นาทีเดียวเปลี่ยนแปลงหมดตึกถล่มบ้านถล่ม เกิดความทุกข์เกิดความตายเกิดความทุกข์น่าเห็นใจต้องแผ่เมตตาให้ ที่เราได้ข่าวข่าวเนาะหลายประเทศ เปลี่ยนแปลงเพียงหนึ่งนาทีมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นปีเป็นเดือน มันเปลี่ยนแปลงเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นเองหนึ่งนาทีให้โลกสถานสะเทือนตึกถล่มทลายได้แผ่นดินไหวเนี่ยเป็นอย่างนั้น พายุ ร้อนหนาวอะไรนี่เนาะ สงครามทำภัยธรรมชาติสงครามสิ่งแวดล้อมเห็นแก่ตัวฆ่าแกล้งกัน ในสงครามฆ่าสงครามกันนี่เนาะนี่ก็คือความทุกข์ ความทุกข์ทางโลกทางธรรมเพราะมนุษย์มันมีกรรมมีเวรมีวิบาก สร้างกรรมสร้างเวรสร้างวิบากทุกภพทุกชาติแต่มันก็มีความหายนะเกิดขึ้นในโลกใบนี้ นะพระพุทธเจ้าของเราจึงชี้ทางบอกทางว่าให้ไปสู่โลกภาษีอันศาสนาภาษีอะไรไม่ไต ศาสนาภาษีอะไรไม่ไตภาษีอันจะไม่มีทุกข์จะไม่มีน้ำท่วมไม่มีแผ่นดินไหวไม่มี กรรมไม่มีเวรอะไรคนมีความสุข พระพุทธเจ้าของเราตรัสไว้อย่างนี้กึ่งพุทธกาลมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อคนเรามีความชั่วมากขึ้น โลกมันจะได้กับภัยแห่งความเดือดร้อนชีวิตเราอย่าประมาท ที่พระพุทธว่าเราถ้าเราทำความดีถือศีลกินเจละเว้นกรรม ละกรรมละเวร ใครจะฆ่าใครจะแกล้งใครจะ เป็นใหญ่เป็นโตอะไรก็เป็นเรื่องของกรรมของเวรถ้ามันเป็นความผิด ผิดศีลผิดธรรมแล้วมีแต่ความทุกข์ ถ้าเรายึดมั่นเอาพระพุทธเจ้าคำสอนพระเจ้าเป็นที่พึ่งตั้งตนอยู่ในคุณงามความดี มีสัมมาอาชีพสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว พยายามมุ่งมั่นมุ่งมั่นกับชีวิตที่ถูกต้อง มีอนาคตที่ดีทั้งในชาตินี้และชาติหน้าชาตินี้มันดีขนาดนี้มีแค่นี้ก็มีพอใจ ชาติหน้าอาจจะมีความสุขมากขึ้นเมื่อเราอยู่ในคุณงามความดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ชาติหน้าไปเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นปริพาน นะก็มีความสุขมากขึ้นนะ นะมันสามารถทำได้ก็ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายทำความดี ทานศีลภาวนาทำตามกำลังทำด้วยศรัทธา ทำด้วยความปิติเบิกบานใจคนมีธรรมะเดี๋ยวมันจะเสียสละมากไปเอง สร้างบุญมากไปเองมันก็จะเกิดไปเอง เข้าใจไปเองเห็นไปเองนะเพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดมาไม่มีอะไรตายไปก็ไม่มีอะไร นะที่เรามันมีที่ไม่ห่วงไปเห็นมันก็เพราะว่าเรายัง เข้าใจว่ามันจะเป็นของเราตลอดชีวิตตลอดกัปตลอดกาล ไม่อยากให้ไม่อยาก เสียสละไม่อยากมีชักเป็นอะไรมันอยากมีอยากเป็นอะไรนะ ถ้าเข้าใจมันนะมันก็จะเห็นว่าเออ ตายไปพวกนี้มันก็ไม่มีอะไรละ เราจะเก็บไว้สักมากแค่ไหนก็ให้ลูกให้หลานให้ญาติให้พี่ให้น้องก็ดีเป็นสิ่งที่ดีงามสร้างอนุสาวรีย์ให้ลูกให้หลานไปให้คนอื่นเข้าไปเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวประโยชน์ต่อโลก แต่เราก็ควรทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองสร้างกุศลคุณงามความดี สร้างบุญบารมีไปด้วยนะทั้งทางโลกและทางธรรมมันจะเข้าใจไปอย่างนั้นนะ ไม่ใช่มีแล้วไม่กินไม่ใช้ไม่รู้จะกินจะใช้จะทำอะไรไม่เปิดประโยชน์มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะเป็นเรื่องวัตถุภายนอกเฉยๆถ้าเรามีบุญ นะแล้วมันก็เป็นคนสุดท้ายก็อิ่ม อิ่มพอแล้วก็มีก็รวยคนอิ่มมันก็ยิ่งพอมันก็ยิ่งรวย เป็นพระเป็นเณรมีผ้ามีสองสามชุดมีหันมือสองมือก็มันก็พอแล้ว มันก็ต้องรวยรวยมันก็ทำประโยชน์ออกไปรวยก็เหมือนเรียกว่า มันมีมากกันแหละคำว่ารวยในที่คือมีมากมีมากก็แจกจ่ายไปให้คนอื่นไหม เสียสละไปไปเก็บไปอะไรไว้มากไหมสั่งสมสะสมอะไรมากมายมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรตายไปเราก็ไม่ได้เอาไปด้วย แต่วันนี้พวกที่มันก็เหลือของมันเป็นของมันอยู่ขนาดเน่าเป็นไปอย่างนั้น นะมันหาประโยชน์อะไรไม่ได้แต่ว่าเราจะทำยังไงจะใช้มันเกิดประโยชน์เกิดบุญ เกิดประโยชน์เกิดบุญประหยัดประโยชน์ให้มันเกิดบุญเกิดธรรมะ เกิดความเป็นธรรม เกิดความเป็นธรรมไม่ใช่ว่า คนมีมากเขาก็จะไป ใช้สรุ่ยสลายใช้ไม่มีเหตุมีผลใช้ ทำลายใช้อะไรที่มันเกิดโทษเกิดภัย หรือให้จนเกิดความอ่อนแอ ให้คนจนคนอื่นเขาอ่อนแอลงกันนะ จนไม่มีไม่สร้างนี่ไม่ใส่ไม่สร้างบารมี กับเราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะให้ลูกให้หลานจนอ่อนแอลูกคนแรงก็ไม่ได้เข้มแข็ง แต่ถ้าเราให้ลูกให้หลานเข้มแข็งขึ้นมามีพลัง พึ่งพาตัวเองได้เจริญก้าวหน้าก็เรียกให้อย่างถูกต้องให้อย่างมีเหตุมีผล นะปฏิบัติธรรมภาวนาจะเขาซึ่งสอนกันให้เข้มแข็งให้มีพลังให้เป็นที่พึ่งตัวเองได้ ให้เรามีพลังเพื่อจะก้าวพ้นแห่งความทุกข์ไปสวรรค์นิพพานไม่ให้ด้วยความอ่อนแอ ให้เรามีบุญบารมีทุกคนพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรา นะทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาสิบบารมี ให้เรามีพลังให้เราเข้มแข็งให้เราก้าวพ้นแห่งความทุกข์แห่งวัฏสงสาร ไปสวรรค์นิพพานตามพระพุทธเจ้าได้ นะฉะนั้นเราทุกคนเนาะโลกมันมีภัยมีทุกข์ก็ขอให้เราเข้มแข็งให้เรามีบารมี มีธรรมะ ก้าวพ้นแห่งความทุกข์ทั้งปวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบเก้า ปีใหม่ไทยปีใหม่จีนปีใหม่ฝรั่งปีใหม่อะไรก็แล้วแต่ละ ก็ขอให้เรามีสิ่งที่ใหม่ที่ดีที่งาม แห่งความสุขแห่งความพ้นทุกข์เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง มีความผาสุกมีความเจริญรุ่งเรืองมันในทานรักษาศีลภาวนาเจริญภาวนา สำคัญเรื่องภาวนารักษาใจรักษาจิตไม่เป็นทุกข์ ให้มีความสุขไม่มีความสุขนะเราก็จะมั่นคงเข้มแข็ง อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะ ขอให้ทานศีลภาวนาบุญกุศลอำนาจบุญทานศีลภาวนา โรงทานให้ทานแล้วไม่อดไม่อยากไม่อยากไม่จนทุกภพทุกชาติ รักษาศีลไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เป็นคนมีสติ นะนะสมบูรณ์นะ อายุยืนยาวนาน เจริญภาวนาจิตใจสงบให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดขอให้เรามีมนุษยสมบัติทานศีลภาวนานะมี ทรัพย์สมบัติมีสุขภาพดีมีปัญญานะเป็นมนุษย์สมบัติ เข้าถึงสวรรค์สมบัตินะอาหารที่เป็นทิพย์ทิพยสมบัติ นะแล้วก็ไปถึงนิพพานสมบัตินิพ สมบัติ แห่งการพ้นทุกข์ทั้งปวงนะ นิพพานสมบัตินิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างจริง พระพุทธเจ้าตรัสว่านิพพานสมบัติเป็นสมบัติสูงสุด ขอให้เราได้ถึงสังมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติทานศีลภาวนาก็จะเป็นธรรมดวงแก้ว แก้วสว่างไสวที่เกิดขึ้นในใจของเราเป็นบุญญาฤทธิ์ฤทธิ์แห่งบุญ เป็นบุญญาฤทธิ์ฤทธิ์แห่งบุญเป็นอำนาจบุญทานศีลภาวนาเป็นอาบุญ เป็นธรรมดวงแก้วเป็นแก้วสารพัดนึกนึกสิ่งไรเราจะได้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเป็นโลกภาษีอาน พนมมือขึ้นข้าคำแผ่เมตตา พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อิมัง ทานะกัมมัง ศีระกัมมัง ภาวนะกัมมัง นิพพานะ ปัจจโย โหนตุขอให้อานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญทาน รักษาศีล ภาวนา ขอให้เป็นปัจจัย แห่งพระนิพพาน ข้าพเจ้า ขอแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศล ไปให้ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทพเทวา ญาติการ ผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ได้รับ ผลบุญของข้าพเจ้า โดยทั่วถึงกัน และขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ถึงพร้อมด้วย มนุษยสมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้ทนุบำรุง รักษา พระพุทธศาสนา ตราบเท่าเข้าสู่ พระนิพพานด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ